กำลังคิดอยู่ว่า การที่ฟังซีดีคุณหมอ กับการที่มานอนฟังคุณหมอ แล้วมันต่างกันตรงไหนอ่ะ
อันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ เหมือนกับว่าเรา ถ้าเราป่วยน้อยๆเนี่ยเราไปซื้อยาจากร้านขายยาเนี่ย เราก็กินเราก็อาจจะหาย
อ๋อ
นะฮะ
อืม
แต่ว่า ถ้าสิ่งที่เราเป็นมันซับซ้อน นะ ฟังซีดีเฉยๆก็อาจจะไม่ดีขึ้นหรอกครับ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอาซีดีอะไรเพราะมันมีเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะฟังนานแค่ไหน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะฟังอย่างไร นะ ถ้าไม่มาพบผมเนี่ยก็จะไม่รู้จะจะตอบคำถามเหล่านั้นด้วยตัวเองไม่ได้ทั้งหมดเลยอันที่หนึ่งอันที่สอง เราดีขึ้นไหม เราใช้ซีดีอย่างถูกต้องหรือเปล่า เราควรจะทำอะไรต่อไป ก็จะไม่รู้อีกถ้ามาหาผมถ้าไม่มาหา อันที่สามซีดีกับมาตรงนี้เนี่ยมันมันความรู้สึกที่ได้เนี่ยมันต่างกัน ลองถามตัวเองสิครับ
อ๋อเคยถาม
มันไม่เหมือนกันหรอก